สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะพาท่านมาทำเอกสารแนะนำตนเอง ใช้ประกอบการสอบสัมภาษณ์ในโอกาสต่างๆ สำหรับน้องๆนะครับที่จบใหม่ ลองดูคลิปนี้ให้จบเผื่อได้ไอเดียในการทำแผ่นพับเนาะ โอเคครับ ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนั้นให้ท่านไปดาวน์โหลดไฟล์นี้นะครับที่ห้องสื่อ วี ไอ พี เมื่อท่านได้ไฟล์แล้วท่านก็ทำการเปิดไฟล์นี้ขึ้นมาเนาะในส่วนแรกที่เราจะทำก็คือเราต้องการแทรกภาพบุคคลเข้ามาที่ตำแหน่งนี้ ท่านลองสังเกตว่าเมื่อเรานำเมาส์ไปชี้ที่ไอคอน ก็จะปรากฏลักษณะแบบนี้ขึ้นมา จากนั้นเราสามารถคลิกหนึ่งครั้งครับ เพื่อทำการแทรกรูปภาพเข้ามาได้เลยโอเค ผมเลือกภาพนี้นะ จากนั้นกด Insert เลยครับ เราสามารถจัดวางตำแหน่งของรูปภาพใหม่ได้ โดยไปที่เมนู Crop จากนั้นทำการจัดวางตำแหน่งภาพลักษณะแบบนี้ครับ ให้เกิดความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เมื่อ เมื่อเสร็จแล้วให้คลิกที่ตำแหน่งว่างหนึ่งครั้ง จากนั้นทำการแก้ไขส่วนอื่นๆครับ ผมไปค่อนข้างเร็วนะครับ เพื่อคลิปของเราเนี่ยจะมีระยะเวลาในการสั้นลงเนาะ จากนั้นครับ ตำแหน่งต่อไปที่ผมจะทำการแก้ไขก็คือในส่วนของภาพประกอบ ทีนี้ท่านเห็นว่าภาพบางภาพเนี่ยมันจะมีความมืด เราสามารถปรับหรือว่าเพิ่มแสงสว่างให้กับรูปภาพได้นะครับ โดยคลิกที่รูปภาพนั้นแล้วก็ไปที่ไอคอนของเหมือนกับดวงอาทิตย์เนาะ ทำการคลิกแล้วก็เลือกความสว่างตามที่ท่านต้องการได้เลย โดยส่วนตัวแล้วผมจะเลือกข้างๆนะครับทางฝั่งขวาหนึ่งตำแหน่งเท่านั้นเอง จากนั้นในส่วนของข้อความเกี่ยวกับประวัติการศึกษาเราก็สามารถพิมพ์แก้ไขได้เลย ตัวนี้ผมวางตำแหน่งโดยคร่าวๆนะครับ เป็นการสมมุติขึ้นมาเนาะ ทีนี้ในส่วนของประวัติการทำงานก็สามารถพิมพ์แก้ไขได้เหมือนกัน โอเค จากนั้นเราจะทำการแทรกภาพกิจกรรมเข้ามา ก็คลิกเข้าไปที่ไอคอน แล้วก็เลือกรูปภาพตามที่ต้องการแล้วกด Insert เพียงเท่านี้เองครับ ก็สามารถแทรกรูปภาพได้เลย ภาพนี้ผมเห็นว่าองค์ประกอบของภาพไม่น่าสนใจผมก็ปรับเท่านี้เองครับ ผมต้องการทำให้เส้นสีขาวมาอยู่ด้านบนของรูปภาพทำได้ไหม ทำได้ครับ โดยไปที่ตำแหน่งนี้ ตอนนี้เรายังอยู่ที่เมนู Home อยู่นะครับ แล้วก็มาที่ตำแหน่งนี้ Selection Pane หรือว่าบานหน้าต่างส่วนที่เลือกเนาะ จากนั้นเราก็ทำการปรับ เราลองคลิกดูว่าภาพนี้นะครับ มันอยู่ layer ที่เท่าไหร่ ลองปิดเปิดตาดูนะ ว่าภาพที่เราเลือกเนี่ยมันถูกต้องไหม จากนั้นทำการปรับตำแหน่ง ให้ layer นี้อยู่ด้านล่างของ layer ที่มีชื่อว่า Picture เจ็ด ทีนี้เราก็เห็นว่าเส้นของเราเนี่ยมันอยู่ด้านบนแล้วเนาะ จากนั้นก็ปิดออกไปเลยครับ ในส่วนของการพัฒนาตนเองนะครับ การฝึกอบรมต่างๆ เราก็สามารถเอาข้อความเนี่ยแทรกเข้ามาใส่ได้เลยนะครับ เหล่านี้ถือว่าเป็นคุณงามความดี เพราะเวลาที่กรรมการดูเนี่ยเขาจะดูที่คุณงามความดีของท่าน ว่าที่ผ่านมาท่านมีคุณงามความดีอะไรบ้าง ท่านเคยทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนหรือไม่นะครับ ลองดูนะ สไลด์ต่อไปครับ คือสไลด์ที่สองนะ ในส่วนนี้ก็คือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ หรือเราอาจจะมีการแก้ไขข้อความก็ได้ครับ อาจจะบอกว่ารางวัลแห่งความสำเร็จก็ได้ ประมาณนี้เนาะ ก็แทรกข้อความเข้ามา จากนั้นก็แทรกรูปภาพตามความต้องการได้เลยส่วนหน้าปกนะครับ ก็ขั้นตอนก็เหมือนเดิมเลยครับ ไม่ยุ่งยากใช่ไหมครับ ลองดูนะครับ หรือภาพบุคคลเนาะ เดี๋ยวภาพนี้นิดนึงนะครับ ลองแก้ไข ดึงภาพออกมา โอเค จากนั้นภาพบุคคลเราก็ทำการลบภาพเดิมออก แล้วก็ไปที่คลังเก็บรูปภาพของเราทำการเลือกภาพใหม่เข้ามา หากเห็นว่ารูปภาพมีขนาดใหญ่เราก็ปรับขนาดให้มีขนาดเล็กลงพอเหมาะตามที่เราต้องการ ทุกครั้งที่มีการปรับขนาดของรูปภาพ ให้ท่านทำการกดชิปไปด้วยนะครับ ทำการเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนสกุล เปลี่ยนวิชาเอกหรือว่าวุฒิการศึกษาของท่านให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเต็มจอดูนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ท่านนะครับ ได้ฝึกฝนได้เรียนรู้ในการทำแผ่นพับในการทำเอกสารแนะนำตนเองนะครับ ขอให้สมปรารถนาครับ คลิปนี้พูดคุยกันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ